ช่วง Smart Guide สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน Smart Guide วันนี้เรามีศูนย์บริการรถยนต์มาแนะนำครับสำหรับร้านแรก ร้าน พี เค Car Air and Sound ด้วยจุดเด่นที่เป็นศูนย์จำหน่ายและติดตั้ง ฟิล์ม เครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำ สัญญาณกันขโมย บริการอย่างเป็นกันเอง ด้วยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาศูนย์บริการรถยนต์ที่ครบครัน และมีคุณภาพ ก็เชิญกันได้ที่ พี เค Car Air and Sound เลขที่ หนึ่งศูนย์ห้า ถนนสิรินธร แขวงบางบำรุ เขตบางพลัด กรุงเทพ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า และสำหรับอีกหนึ่งร้านไม่ใกล้ไม่ไกลกัน นั่นก็คือร้านประสิทธิ์ซาวด์ จุดเด่นของร้านคือเป็นศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำ มีบริการครบครันในด้านเครื่องเสียง และนอกจากนั้นยังมีบริการในด้านแอร์ ฟิล์มกรองแสง และประดับยนต์ทุกชนิด สำหรับผู้ที่กำลังมองหาศูนย์บริการรถยนต์ที่ครบครันและมีคุณภาพ ก็สามารถไปรับบริการได้ที่ร้านประสิทธิ์ซาวด์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ สองแปดสอง ถนนราชวิถี ยี่สิบสาม แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หก และนี่ก็คือศูนย์บริการรถยนต์ที่ช่วง Smart Guide นำมาแนะนำคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาศูนย์บริการด้วยช่างผู้ชำนาญ และบริการอย่างครบครัน ก็เชิญกันได้ที่ร้าน พี เค Car Air and Sound และร้านประสิทธิ์ซาวด์ครับ